สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาให้ดูในแง่ของการทำผ่าตัดยกมุมปากนะครับ มีคนส่งมาถามว่ากล้ามเนื้อตรงส่วนที่ตัดเนี่ยเป็นมัดไหนนะครับแล้วก็มี การใช้งานหรือว่ามีฟังก์ชันอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูกันก่อนว่าในการที่เราจะเปลี่ยนทิศนะครับจากคนที่มีมุมปากนะครับตกแบบนี้ นะครับเมื่ออายุมากขึ้นนะครับแก้มก็จะตกลงมานะครับมุมปากก็จะตกลงมาดูงุ้มนะครับจะดูเศร้าๆนิดนึงนะครับหรือบางคนจะดูดุๆหน่อยนึงนะครับในการที่จะทำให้ทิศทางของมุมปากเนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้นะครับในการทำผ่าตัดเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆเราเคยเล่าเรื่องของการทำ หนึ่งคือการดีไซน์สองคือเรื่องของแผลนะครับแผลที่เราใช้เนี่ยมักจะใช้ ในการทำเนี่ยก็คือคล้ายๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นแผลอันนี้เป็นมุมปากนะครับนะตำแหน่งที่เราจะเอาขึ้นเนี่ยนะครับ ตำแหน่งนี้เราก็จะตัดตรงส่วนนี้ออกนะครับคนไข้ถามว่าต้องตัดหนังไหมต้องตัดนะครับตรงส่วนนี้เราจะตัดตรงส่วนนี้ออกไปนะครับนะ ความสูงของตรงส่วนนี้นะครับความสูงเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่เราจะยกมุมปากให้มันขึ้นไปนะครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดีไซน์ว่าสูงนิดนึงนะครับนะมันก็จะทำให้ตรงนี้ถูกมุมปากเนี่ยถูกยกขึ้นมา อย่างนี้นะครับนะแต่ว่าการยกเนี่ยเนื่องจากว่ากายวิภาคของเราเนี่ยถ้าเราส่องเข้าไปดูกายวิภาคของเรานะครับกายวิภาคของเราเนี่ยอันนี้คือมุมอันนี้คือกล้ามเนื้อรอบปากเรานะครับกล้ามเนื้อรอบปากเราเวลาเราทำปากจูอะไรเงี้ยนะครับนะกล้ามเนื้อก็จะมีการ หดตัวคลายตัวหดตัวคลายตัวนะครับแล้วก็จะมีกล้ามเนื้อที่เอาไว้ดึงตอนที่เรายิ้มขึ้นยิ้มขึ้นยิ้มขึ้นหรือยิ้มมาด้านข้างนะครับนะยิ้มมาด้านข้างยิ้มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีอีกมัดหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นมัดที่ใหญ่ๆก็คือมัดนี้นะครับนะมัดนี้นะครับเขาเรียกเป็น depressor anguli depressor คือการกดนะ depressor คือกด depressor นะครับ anguli oris นะครับนะก็คือว่าจะอยู่ตรงมุมนะ anguli คือมุมแล้วก็ oris เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับกล้ามเนื้อมันก็จะมีแต่การกดลงมาทำให้ดูเหมือนปากคว่ำและในการทำผ่าตัดเนี่ยนะครับหลังจากที่เราเข้าไปลงแผลตรงนี้นะครับเราก็จะเข้าไปพยายามตัดกล้ามเนื้อบางส่วนของตัวที่กดออกนะครับเพื่อให้มันถูกยกขึ้นไปนะครับจะได้ไม่กลับมาเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำผ่าตัดยกมุมปากคร่าวๆโดยเน้นประเด็นเรื่องของกายวิภาคของกล้ามเนื้อที่กดลงแล้วเราเข้าไปตัดมันด้วย ขอบคุณครับ